คุณผู้ชมไปดูกรณีพี่ไดโนเสาร์ป่วยนะฮะที่เราเคยนำเสนอก่อนหน้านี้รถชนขาหักหลังจากนั้นปรากฏว่าเห็นว่าตรงคอมีรอยร้าวด้วยท่านผู้ว่าเลยบอกจะรื้อออก
ครับ
ปรากฏชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยที่เขาขายของเขาบอกว่ากะว่าขายดีจะคล้องพวงมาลัยร้อยพวงมาลัยไปคล้องคอถ้าเอาไดโนเสาร์ออกแล้วเดี๋ยวต่อไปจะไปคล้องที่ไหนนะฮะอยากว่าอย่าเอาออกไปเลยขอแค่เคลื่อนย้ายได้ไหมชาวบ้านเขามีการต่อรองกันอยู่นะครับจากกรณีนี้ฮะสัญลักษณ์ของเมืองขอนแก่นก็คือไดโนเสาร์แต่ว่าสร้างมาเป็นสิบปีมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนี่ยแล้วก็มีข่าวว่าทั้งเทศบาลเมืองศิลาเทศบาลตำบลบ้านเป็ดเทศบาลตำบลพระลับและเทศบาลตำบลเมืองเก่าที่ขอนแก่นคือเดิมเนี่ยมันมีไดโนเสาร์อยู่สี่มุมเมืองเขาจะรื้อออกทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการปรับปรุงใหม่คุณสมศักดิ์จังตระกุลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าถ้าเก็บเอาไว้มันจะอันตรายนะเสี่ยงกับประชาชนสัญจรไปมาก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนรื้อออกส่วนคำถามว่าถ้าสร้างใหม่แล้วเนี่ยซุ้มประตูเมืองแล้วจะมีไดโนเสาร์หรือเปล่าเขาบอกจะมีการออกแบบใหม่ให้สี่มุมเมืองไม่ซ้ำกันจะอิงกับว่าถ้าออกจากตัวเมืองขอนแก่นแล้วไปเจออะไรบ้างก็จะมีการออกแบบเฉพาะทางเช่นทางไปอำเภอบ้านไผ่ก็จะมีผ้าไหมชนบทและก็จะมีรูปไดโนเสาร์ประกบคู่กันด้วยฟังเสียงท่านผู้ว่านะครับ
อา อืม
ซึ่งรูปแบบของไดโนเสาร์ที่จะมีในอนาคตนั้นนะครับที่ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็ให้ออกแบบ landscape เมืองใหม่ควบคู่กับบึงแก่นนครควบคู่กับบึงทุ่งสร้างควบคู่กับบึงหนองโคตรนะครับเราจะต้องทำค่อนข้างมากทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้คงจะต้องรอให้ทางฝ่ายเขาออกแบบนะครับยังไม่ตกผลึกสักคราวเดียวอาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่เราอาจจะบางท่านอาจจะชื่นชอบสำหรับคนรุ่นใหม่นะฮะบางท่าน
สรุปว่ามีไดโนเสาร์ฮะแต่ยังไม่รู้จะรูปแบบไหนใช่ไหมฮะท่านผู้ว่าก็ยังไม่สรุปแต่เห็นว่ามีชาวบ้านเขาร้องทุกข์มานะฮะคุณบรรจงฮะเขาบอกว่าเขาขายของเนี่ยเขาขายไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่บริเวณนั้นใกล้กับไดโนเสาร์และเขากะว่าถ้าขายดีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะร้อยพวงมาลัยไปคล้องไดโนเสาร์ปรากฏว่าจะรื้อออกไปก่อนเนี่ยเขาก็เลยไม่รู้จะว่าไงเขาบอกว่าเอาแค่ว่าขยับนิดหน่อยได้ไหมอย่ารื้อไปทั้งหมดเลยอยากให้มีการคุยเรื่องนี้เอาลองฟังแม่ค้านะฮะ
ครับ อืม อ๋อ ใช่ ครับ อืม ครับ
อุดรก็มองเห็นอย่างนี้นะคะ ตื่นเช้ามาดังไฟย่างไก่ก่อไก่ เสร็จปุ๊บก็มองเห็นไดโนเสาร์แล้ว เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์เมืองขอนแก่นเนาะก็สืบสานตำนานมาตั้งนานแล้วไดโนเสาร์มันเกะกะก็ขยับเดินหน้าได้อย่างเงี้ยนะคะ ความคิดเห็นเพราะว่าเราก็อยากให้เห็นคนมาจากอุดรก็มองเห็นอย่างนี้นะคะ ทางเข้าเมืองขอนแก่นมีไดโนเสาร์อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าไม่เกะกะก็เอาไว้เหมือนเดิมก็ได้ แต่ให้ปรับปรุงหางขาดก็ชำรุดก็ซ่อมแซม
อืมคือมันชำรุดแล้วล่ะฮะมันป่วยท่านผู้ว่ากลัวว่าเอาไว้งั้นเดี๋ยวมันถล่มลงมาเออก็เลยอยากจะรื้อสร้างใหม่นะครับ
ครับ อา ครับ